ค่ะถ้าเปิดในส่วนของเทคนิคนะคะ ก็วันนี้เราก็ยังมองว่ายังน่าจะแกว่งตัวแล้วก็ผันผวนต่อไปนะคะ เพราะว่าตลาดก็ยังน่าจะเงียบๆต่อนะคะ เพราะว่าในส่วนของกราฟเนี่ยนะคะ ในกราฟรายวันเนี่ยส่งสัญญาณขายออกมาในเครื่องมือนะคะ ทั้ง อาร์ เอส ไอ Modify แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี แต่ว่าในส่วนของกราฟราย หกสิบ นาทีเนี่ยจะเห็นว่าบางตัวเนี่ย เข้ามาอยู่ในเขต Overbought แล้ว แล้วก็เริ่มมีสัญญาณปรับขึ้นมา แล้วก็ตัวกราฟ หกสิบ นาทีเนี่ยจะอยู่แถวแถว อี เอ็ม เอ สองร้อย พอดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ยังน่าจะคงความผันผวนอยู่นะคะ เราก็เลยมองว่าน่าจะถ้าจะเก็งกำไรต่อเนี่ยควรทำเมื่อตลาดมีค่าเป็นบวกเท่านั้น แล้วก็ให้แนวรับไว้จุดเดียวก็คือ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะคะ คือถ้าต่ำกว่านี้ก็คิดว่าพักผ่อนดีกว่านะคะ แล้วก็ถ้ายืนบวกได้ค่อยกลับมาเล่นเก็งกำไรกันต่อ โดยที่วันนี้จะมองแนวต้านไว้ที่ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นะคะ Stock View วันนี้ตัวแรกนะคะจะเป็นตัว แซด นะคะ ก็มีสัญญาณฟื้นตัวนะคะจากตัว William เปอร์เซ็นต์ R แล้วก็แรงซื้อที่เข้ามาอย่างหนาแน่นนะคะ เราก็เชียร์ไปตั้งแต่เมื่อวันศุกร์เอ้ยวันพฤหัสที่ผ่านมาก็คิดว่ายังมีโอกาสที่จะปรับขึ้นในทำตัวเป็น pattern เป็นรูป V shape อยู่นะคะ ก็มองแนวต้านไว้ที่ ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ แนวรับ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ cut loss ที่ ยี่สิบหก ค่ะ ถัดมาจะเป็นตัว เค ซี อี นะคะ ก็ดีดตัวขึ้นมาหลังจากที่พักตัวสั้นๆ เป็นรูปแบบ pennant ไปนะคะ เครื่องมือปรับตัวขึ้นได้นะคะ มองแนวแนวต้านไว้นะคะ ตาม trend line ก็ประมาณ หกบาทสามสิบ ถึง หกบาทห้าสิบ แนวรับจะอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบห้า ค่ะ ถัดมาจะเป็นตัวราชบุรีนะคะ ตัวนี้อาจจะดูนิ่งๆไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ก็เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวกลับขึ้นมานะคะ เพราะว่าเริ่มสังเกตว่า สอง วันทำการสุดท้ายของสัปดาห์ก่อนเนี่ยเริ่มมี volume กลับเข้ามาหนาตาขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยกลับขึ้นมาปิด high ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่นิ่งไปหลายเป็นประมาณ สอง อาทิตย์ที่ผ่าน สอง อาทิตย์ก่อนก็เริ่มนิ่งๆนะคะ แล้วก็คิดว่า เครื่องมือนะคะ ในส่วนของเครื่องมือทั้งระยะสั้นระยะกลางเนี่ยเริ่มกลับมาส่งสัญญาณซื้อก็น่าจะเป็นสัญญาณว่าราชบุรีอาจจะมีโอกาสได้ปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดห้าสิบ แล้วก็แนวต้าน สี่สิบสี่ถึงสี่สิบสี่ห้าสิบ นะคะ cut loss ที่ สี่สิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว C-Fresh นะคะ ก็อาทิตย์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าปรับตัวลงนะคะ แต่เราก็มองว่าน่าจะเป็นเพียงแค่การพักฐานระยะสั้นๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ยังค่อนข้างจะแข็งแรง แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของเครื่องมือระยะสั้นจะเห็นว่าแค่ปรับตัวลง แต่ว่ายังไม่มีตัวใดส่งสัญญาณขายแบบจริงๆออกมาเลยนะคะ แท่งเทียนก็เป็นแบบ piercing นะคะ ก็คิดว่ามีโอกาส rebound นะคะ C-Fresh จะมีแนวรับอยู่ที่สี่ หกบาทสี่สิบ นะคะ แนวต้าน เจ็ดบาทห้าสตางค์ แล้วก็ cut loss ที่ หกบาทสามสิบ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ